ช่วงนี้มีข่าวออกมาคุณผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าน่าเป็นห่วงกันเลยทีเดียว ทางด้านของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนทั่วไปในจังหวัดอุทัยธานี ต่างก็หวาดผวากันวิตกกังวลอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องของประชาชนหลายรายเนี่ยถูกดูดเงินออกจากบัญชีแอปพลิเคชัน จนเกลี้ยงบัญชีเลยนะคะ เรื่องนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ตลาดสดเอกชนในเขตเทศบาลตำบลหนองฉางอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีคุณอันดา ต้องบอกว่าในพื้นที่นี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันของธนาคารใด ๆ ก็ตามเนี่ยนะถูกดูดเงินออกจากบัญชี ก็เลย
อืม
เริ่มตอนนี้เริ่มมีความวิตกกังวลกันละพอไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าหลังจากที่มีกรณีดังกล่าวเกิดขึ้น
ค่ะ
เป็นข่าวโด่งดังที่มีประชาชนหลายรายเนี่ยตกเป็นข่าวถูกดูดเงินจากแอปพลิเคชันธนาคาร ทั้งที่ไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเอง แต่ก็ถูกดูดเงินออกไป เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้โอนเงินไปเข้าบัญชีของใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะอายัดเงินที่โอนไปได้ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็ไปทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันเป็นส่วนใหญ่เลย เนื่องจากมีความสะดวกสบาย แต่เมื่อภัยมืดเข้ามาใกล้ถึงตัวแบบนี้ เขาจะทำยังไงกัน เขาก็เริ่มกังวลกันแล้วคุณ
ใช่ค่ะทางด้านของคุณกิติรัตน์พันนุ่มค่ะพ่อค้าขายข้าวกับแกงถุงนะคะเขาได้บอกว่าก่อนหน้านี้มีภัยจากคอลเซ็นเตอร์ค่ะก็วิตกกังวลกันอยู่แล้วและรู้แล้วว่าถูกหลอกแน่นอนก็ไม่ไปโต้ตอบหรือพูดคุยอะไรค่ะแต่ภัยมืดรูปแบบใหม่ที่สามารถจะดูดเงินจากแอปของธนาคารของเราไปได้เนี่ยก็ต้องพึงระวังต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากและให้มีเงินน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นค่ะพยายามใช้เงินสดในการซื้อของมาประกอบอาหารขายเท่านั้นค่ะ